ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
รัฐบาลเดินหน้ามาตรการเยียวยาจากเหตุการณ์ปะทะไทยกัมพูชา ย้ำต้องไม่มีใครตกหล่นค่ะนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยค่ะว่ารัฐบาลขอยืนยันว่ามีความพร้อมในการเยียวยาพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรณีผู้เสียชีวิตที่เป็นประชาชนทั่วไปรายละ แปด ล้านบาทและข้าราชการทหารตำรวจรายละ สิบ ล้านบาทนอกจากนี้ค่ะผู้ที่ได้รับผลกระทบในระดับต่างๆไม่ว่าจะเป็นบาดเจ็บสาหัสบาดเจ็บเล็กน้อยทุพพลภาพก็จะได้รับการเยียวยาเช่นกันโดยไม่มีการตกหล่นจากมาตรการเยียวยาดังกล่าวอย่างแน่นอนค่ะ นอกจากมาตรการตามมติครม.ดังกล่าวแล้วนะคะหน่วยงานราชการต้นสังกัดอย่างกระทรวงกลาโหมจะดูแลครอบครัวญาติพี่น้องของข้าราชการทหารที่เสียชีวิตให้ได้รับสวัสดิการต่างๆสิทธิการรับราชการเป็นกรณีพิเศษเพื่อตอบแทนคุณความดีที่ได้เสียสละชีวิตรักษาอธิปไตยของประเทศสำหรับการเยียวยาบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับความเสียหายนั้นการลงพื้นที่ของนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีนายมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่จังหวัดสุรินทร์วันนี้เป็นการเดินทางลงไปทำงานกับท้องถิ่นโดยตรงเพื่อรับฟังข้อมูลข้อเสนอแนะทั้งจากประชาชนและผู้ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เพื่อนำมากำหนดแนวทางการเยียวยาทางด้านความเสียหายทางการเกษตรปศุสัตว์และบ้านเรือนของประชาชนเพื่อรวบรวมกำหนดออกเป็นรายละเอียดในการเยียวยาครั้งที่สองในส่วนทรัพย์สินที่เสียหายเพื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรีต่อไปค่ะสำหรับเรื่องการเยียวยาร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นที่ปั๊มปตท.บ้านผืออำเภอกันทรลักษณ์ที่ได้รับความเสียหายจากผลกระทบการยิงระเบิด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จากฝั่งกัมพูชานั้นสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.ได้แจ้งเขาว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่ภาวะสงครามเป็นเหตุการณ์ปะทะตามชายแดนเท่านั้นดังนั้นบริษัทประกันจะปฏิเสธการคุ้มครองไม่ได้ต้องรับผิดชอบเยียวยาผู้เสียหายที่ได้ทำประกันสำหรับประชาชนคนใดที่ได้ทำประกันภัยไว้ขอให้เร่งตรวจสอบสิทธิประโยชน์ของตนอีกครั้งค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radio betong dot p r d dot go dot t h.